มาชมบรรยากาศดีๆบ้านเฮาจ้ะ ทุ่งนา ก็เป็นทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีๆ เฮาก็มาเก็บบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆอยู่นำบ้านเฮา มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮา บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ มื้อนี้ อากาศก็ดี บรรยากาศก็ดี มีหมอกพร้อมเด้จ้ะ หมอกจางๆ บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากยามมื้อเช้า มื้อนี้มีหมอกนำ ทุ่งนาบ้านเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ มาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เบิ่งไฮ่เบิ่งนา เฮาก็เป็น แค่เกษตรกร ตัวน้อยๆ เฮ็ดแล้วเฮาก็อยากเห็นผลผลิต ของเฮาเจริญงอกงามเนาะค่ะ ตรงนี้เฮาบ่ทันได้ ใส่ปุ๋ยเด้ค่ะ ตรงนี้ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ว่าข้าวก็กำลังงาม ตรงนั้นหว่านปุ๋ยบ่ฮอด เป็น เหลืองๆอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ ยังถือว่าใส่ได้อยู่เนาะค่ะข้าวของเฮากำลังงามเลยจ้ะ มาเก็บภาพบรรยากาศดีๆทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ พามาย่างเลาะมาย่างชม เที่ยวทุ่งนานำกันเด้อจ้ะทุกคน บรรยากาศดีแบบนี้ มีให้เห็น กะบ่หลายบ่หน่อยพอมีให้เบิ่งอยู่จ้ะ บ้านเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ ทุกมื้อที่เฮาอยู่ตรงนี้ เฮาก็มีความสุขกับการทำงานของเฮา ได้ทำงานพร้อมได้ชมบรรยากาศดีๆไปนำ ความสุขบ่ต้องไปหาหม้องใดเนาะค่ะ หาอยู่บ้านเฮาก็ได้ ความสุขบ้านเฮาบ่ต้องไปนำหา นี่วัชพืชก็หลาย เบิ่งดูหลายแท้ๆ อันนี้ต้องเอาออกก่อนเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าบ่ซั้นเพิ่นสิโป่ง โป่งงามงามเด้ค่ะ งามไว แนวเฮาบ่เอานั่นงามไวดีดีดอก แนวเฮาเอาก็บ่ค่อยงามเนาะค่ะ เอาออกจักหน่อยก่อน หลายโพด หลายโพดหลายโพดเอาออกจักหน่อยก่อนเนาะ ลองดูนี่ เก็บโอ้ย ดึงกับบ่ใครออกเนาะดึงยากยากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี่ต้นหญ้านี่ อยู่นำเขาเฮานี่เอาออกยากขนาดเด้เนาะค่ะ มาหาเลาะเลาะเบิ่งแล้วเฮาเห็นแล้วเฮาก็อดเอาออกบ่ได้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อดที่จะเก็บออกบ่ได้ ดอกหญ้า หลายหลาย เก็บออกจากไฮ่นาจักหน่อย เพิ่นหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลกออกจักหน่อยก่อน หลายโพดหลายพอ แต่ว่ากะมียังดีเนาะค่ะ ที่ยังมีส่วนหน่อย ถ้าหลายคือทางอื่นเพิ่นก็คงจะได้ใส่เคียงตัดออกแม่นบ่ค่ะ นี่หญ้านี่ มาถอนหญ้าพร้อมนะคะ หญ้าหลายโพด เฮาก็ลกออกบ่หมด อาจจะถอนบ่หมด แต่ว่าก็จะดีกว่าบ่ได้ถอนเนาะ ดีกว่าบ่ได้เอาออก เอาออกจักหน่อยก่อนจ้ะ เพิ่นมีอยู่นี่ วัชพืชเพิ่นว่า หลายโพดหลายโพเนาะ จักมาจังใดกระดอกกระเดีย แนวเฮาบ่อยากได้ มาจากไสเนาะ หลายแท้เนาะ คันสิว่ามานำปุ๋ยก็คงจะบ่แม่น เพราะว่ามันหลายจังซี่ซุปี เฮาก็อาจจะเอาออกบ่หมดมั้งเนาะค่ะ แต่ว่าก็ลกได้ก็ลกจักหน่อยเนาะ ลกออกบ่นี่ นี่ นี่ก็หญ้าไข่เขียด ลกออกจักหน่อย หลายโพด แนวเฮาบ่เอาเนาะ แนวเฮาอยากได้ก็บ่ใคร่ขึ้นเด้ แนวเฮาบ่อยากได้น่ะขึ้นดีดี อุ้ย วัชพืช เพิ่นว่า หลายโพด ลกออกจักหน่อย เฮาก็บ่อยากให้มีหญ้าดอกค่ะ แต่ว่ามันก็หลายเนาะ มันหลายเกิน เฮาก็ต้องเอาออกจักหน่อยแม่นบ่ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พาชมบรรยากาศนำ กล้องก็ส่ายไปส่ายมาตามเจ้าของเลยค่ะ เก็บบรรยากาศดีๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งน้ำค้าง เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งภูเขาไปเนาะค่ะ มาเบิ่งข้าวเฮานำค่ะ ข้าวเฮาก็กำลังงาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ บ่มีหยังหลาย อยากเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากจ้ะ